มกมีนกเข้ามาเดินเล่นในบ้านนะคะตอนนี้ นกเขาบินข้างเขาไม่ใช่ของเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บตัวผู้ขานรับจุกกูจุกกู สวยงามมากค่ะตาขนเรียงเป็นระเบียบตาเป็นสีฟ้า แล้วก็กำลังมองหา เศษอาหารอะไรสักอย่าง อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย เจ้านกน้อย
ฉัน
มันแอบมากินอะไรดูสิดูสิดูสิ
ว้า
อย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน
ว
ดูสิดูสิ เจ้านกน้อยแอบกล้องแอบกล้องนั่นน่ะมันไปแล้วพอเพียงถอยให้มันเดิน พอเพียงวันนี้ดูดูนกน้อยนกน้อยมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไหน
มันไปตรงกองของแม่แล้วนะก็จะได้ไม่เอาเก้าอี้ออกมันจะปีนหนี ค่อยๆเลื่อนเก้าอี้ออกมา โอ้บิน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  บินหายไปแล้วท่านผู้ชม
แม่
ไปไหนแล้ว